ช่วงวันหยุดต่อเนื่องแบบนี้ประชาชนเดินทางไปต่างจังหวัดกันมาก การใช้รถใช้ถนนก็หนาแน่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือว่าการใช้รถสาธารณะครับ และด้วยความห่วงใยทางกรมการขนส่งทางบก ก็ได้ดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตลอดการเดินทางครับ
ช่วงวันหยุดต่อเนื่อง 4 วัน คือตั้งแต่วันที่ 19-22 พฤศจิกายนนี้ กรมการขนส่งทางบกได้จัดเตรียมแผนปฏิบัติการ อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย รองรับการเดินทางของประชาชน จัดเตรียมรถโดยสารประจำทางและไม่ประจำทาง ให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชน โดยต้องไม่มีผู้โดยสารตกค้าง ทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับ นอกจากนี้ยังดูแลด้านความปลอดภัย ด้วยการตรวจความพร้อมของรถโดยสารทุกคัน และพนักงานขับรถโดยสารทุกคนก่อนออกเดินทาง ณ สถานีขนส่งผู้โดยสาร จุดจอดรถ หรือจุดตรวจบนเส้นทางสายหลักทั่วประเทศ ด้านตัวรถ รถโดยสารทุกคันต้องมีสภาพมั่นคงแข็งแรง มีอุปกรณ์ส่วนควบ และอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย ครบถ้วนถูกต้อง และอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา ผู้โดยสารต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งตลอดการเดินทาง พนักงานขับรถตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจต้องเป็นศูนย์ ไม่ขับรถเกินชั่วโมงการทำงานที่กฎหมายกำหนด ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดเป็นต้น หากพบสภาพรถหรือพนักงานขับรถมีข้อบกพร่องที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในการให้บริการ ลงโทษขั้นสูงสุด และสั่งห้ามให้บริการ โดยผู้ประกอบการต้องจัดหารถคันใหม่ และพนักงานขับรถที่มีความพร้อมปฏิบัติหน้าที่แทนทันที
อย่าลืมนะครับ ง่วงไม่ขับ เมาไม่ขับ คาดเข็มขัดนิรภัย และเมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์ ต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งขณะขับขี่ ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน สวัสดีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม